ก็ตัวต่อมานะคะตัว B B จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของช่วยในการทำอะไรคะลดความอ,อ้วนนะคะ BB B B ากี่ยวกบมาจาก,กถูกต้องค่ะบล็อกเบิร์นแล้วก็บิวนะคะ ทีนี้ทำไมต้องบล็อกทำไมต้องเบิร์นแล้วก็บิวนะคะบล็อกก็คือการสกัดกัด้นก็คือป้องกันการดูดซึมพวกสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดความอ้วนขึ้นมานะคะตัวเบิร์นก็คือไปเผาผลาญน,นะคะพวกไขมันที่สะสมเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วทํายังไงลเราออกไม่ได้ก็ต้องไปเผาผลาญมันทิ้งออกไปนะคะแล้วก็บิวนะคะช่วยให้ผิวเรานะคะผอมอย่างกระชับไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวเหี่ยวนะคะเลยต้องเป็นบล็อกเบิร์นบิวนะคะ ทีนี้นะคะสารสำคัญของเราทั้งหมดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเป็นตัวแอลคาไิทีนนะคะตัวแคลเซียมพลูเวตเคเแคตาสกาซิเนียนะคะ LCA ซิตรอไบโอฟาวอนด์และก็โครเมียมนะคะ <S <S ทีนี้เข้ามาดูส่วนประกอบแต่ละตัวกันเลยว่าทําอะไรได้บ้างนะคะ <S 1> <S 1> ตัวบล็อกของเราตัวแรกนะคะก็คือกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นสารสก,กัดจากสาหร่ายทะเลชื่อเคเลนะคะ <S <S สารสก,กัดจากกระบองเพชรหรือว่าแคคตสนะคะแล้วก็สารสก,กัดจากผลส้มแข็ที่หลายหลายท่านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะคะตัวเคลนะคะสารายทะเลต,ตัวนี้จะเข้าไปช่วยทําให้นะคะร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมแป้งและน้าตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบรับประทานของหวานาหารหวานคนที่เราชอบรับประทานพวกแป้งทั้งหลายนะคะขนมปังเค้กนะคะจะเหมาะมากเลยนะคะในการที่เจ้าตัวเคลเนี่จะเข้าไปบล็อกไม่ให้สารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับจากกตัวถั่วขาว ะะแต่ถ้าอาจจะเคยได้ยินโฆษณาตัวถั่วขาวถั่วขาวเขาจะช่วยบล็อกเฉพาะตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวานหวานตัวถั่วขาวจะบล็อกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเคียวจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะคะทีนี้นะคะเขาบอก ขบอยเด็็ดอกน้ำตาลไปแล้วนะคะบางคนบอกว่าไม่ได้ชอบทานแป้งนะคะชอบทานอะไรคะชอบทานหนังไก่นะคะชอบทานข้าวขาหมูคากินะคะในนั้นมีอะไรคะรท่านยิ้มนะคะมีไขมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เค็งนะคะมีแต่สารทะเลก,ก็บล็อกไม่ไหวนะคะเราก็เลยมีตัวหนึ่งเข้ามานะคะก็คือตัวสารสกัดจากเจ้าตัวแคคตัสนะคะสารที่อยู่ในแคคตัสเนี่ยนะคะพอเรารับประทานเข้าไปในท้องเราแล้วนะคะเขาก็จะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รับประทานข้าวขาหมูตามเข้าไปใช่ไหมคะข้าวขาหมูก็จะไปโดนจับเอาไว้นะคะจับเอาไว้เฉยๆมันอาจจะหลุดได้นะคะพอเจ้าตัวแคคตัสนี่โดนน้ำเขาก็จะพองหุ้มนะคะหุ้มจเจ้าข้าวขาหมูหนังไก่เอาไว้ในนี้นะคะทําให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไขมันเหล่านี้แล้วเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถบล็อกได้ทั้งพวกคาร์โบไฮเดรตน้าตาลแล้วก็พวกไขมันนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราก็ยังรับประทานได้อยู่แต่ว่าไม่อ้วนมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าด้วยปริมาณที่จะ นะคะเราทานเข้าไปกี่เม็ดคะมือหนึ่งบางคนหนึ่งเม็ดบางคนสองเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทานยาฉันทาน B ีบีแล้วฉันจะทานเข้าขาหนูเพิ่มได้จากหนึ่งจานเป็นสามจานไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องช่วยในการช่วยตัวเองในการลดปริมาณอาหารลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ผลเร็วและก็ดีที่สุดนะคะนอกจากนั้นเขาจะช่วยเข้าไปช่วยลดระดับนะคะพะควกคอลเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยนะะค นอกจากนี้ค่ะตัวนะคะสารสก,กัดจากส้มแขกหรือว่า SCA นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการนะคะป้องอบล็อกไม่ให้ตัวคาร์บฮเรตเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็สะสมในร่างกายเราได้นะคะและนอกจากนี้น,น,นะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีเรารับประทานพวกยาเหล่านี้เข้าไปแล้วเราก็ยังรู้สึกเราอยากรับประทานอาหารอยู่มันก็ไม่ขอมสักีนะคะตัวกาซีเนียยังช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหยุดทาน BBB แล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกอ้วนเป็น2เท่านะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อระบบประสาทเลยนะคะ อันต่อมาค่ะบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้อ้วนเพิ่มขึ้นแต่อที่อ้วนอ้วนอยู่เนี่ยจะทํำยังไงให้มันออกไปนะคะก็ต้องเบริรนมันออกไปนะคะด้วยนะคะตัว CLA Citric b i o f l a v o n o i แล้วก็ตัวแคลโครเมียมพิโคลินีตนะคะ ตัวนะคะ LCA จะมาจากตัวซัฟฟาเวอร์นะคะซึ่งตัวซั r ฟาเวอร์เนี่ยนะคะจะช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยดูเหมือนไม่อ้วนแต่พอไปวัดนะคะวัดมวลน้ําหนักแล้วเนี่ยจะพบว่าพบว่าไขมันสะสมอยู่บริเวณช่องท้องเยอะโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะคนที่ไม่ค่อยออกกําลังกายนะคะ มางคอจะสังเกตว่ามีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะหลายๆคนเริ่มจับพุงนะคะเขาบอกว่าให้ว,วัดเขาคืวาคนที่อายุ40ขึ้นไปแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชาย่ไม่ค่อยเปลี่ยนเอวกางเกงไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เข็มขัดไม่ใช่เขาไม่อ้วนขึ้นนะ เขาอ้วนจนเขาไม่สามารถรัดเข็มขัดบริเวณเอวได้เขาก็เลยไปรัดใต้เอวแทนนะคะก็เลยสบายใจอยเอวกางเกงฉันยังเท่าเดิมไม่ต้องลดน้ำหนักไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่ายิ่งเอวเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสทําให้เป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นแล้วไม่ได้มาแค่โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานจะตามมาด้วยเพราะว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะไปทําให้นะคะร่างกายเราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะคะทําให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะตัว C L A จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยตอบสนองนะคะโดยการนำเข้าไขมันที่สะสมเนี่ยไปใช้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระตุน้นก,การทำงานของตัวแอลคาเนทีนนะคะซึ่งตัวแอลคาเนทีนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นรถลับส่งนะคะ <c oughs> ถ้าเกิดเราทำงานนะคะเดินเดินจากบ้านมาทำงานเนี่ยกว่าจะถึงก็ช้าใช่ไหมคะตัวแอลคาเนทีนก็ แต่ถ้าเรานั่งรถมาถึงเนี่ยมันจะมาเร็วกว่านะคะตัวแอลคาไนีนจะทาหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเข้าไปเผาผานออกไปเผาผ่านให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีรถหลายคันเราก็ยิ่งรับส่งพลังงานไปเผาผ่านเร็วขึ้นมากเรื่อยๆนะคะซึ่งเจ้าตัวเซ a จะไปกระตุ้นการทํางานของแอลคาไนทีนอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งเผาผ่านเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะตัว Citrus Bioflavonoid ตัวนี้ก็นะคะเป็นตัวที่เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนะคะในการช่วยในการลดน้ําหนักนะคะซึ่งเขาจะประกอบด้วยนะคะสารต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะช่วยในการเผาผลาญน,นะคะกระตุ้นการเผาผลาญแคลอรี่ในะร่างกายเรานะคะแล้วก็นําไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องก้นนะคะผู้ที่ออกมาเผาผลาญให้ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะให้เขาเผาผลาญตรงไหนเนี่ยต้องช่วยขยับขยื่อนนะคะร่างกายบริเวณน,นั้นให้เยอะขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่อยากผอมให้เร็วขึ้นเนี่ยต้องมีการ movement ต้องมีการเคตอนไหวร่างกายให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะต้องห้ามรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อยเป็นเวลา30นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนอนเราได้ออกกําลังกายไหมคะเราได้ใช้พลังงานไหม บางคนยากหน้าได้ใช้เอาไปทําอะไรก่อนนอนอน่ะนะคะเขาบอกว่าโดยรลับทั่วไปเนี่ยก่อนนอนเราจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วตอนกลางคืนนอกจากบางคนเรามือนะเรามือไปตักน้ําอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จําเป็นกุณานะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือถ้าอยากรับประทานอาหารก็ช่วยรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักพวกผลไม้จะดีกว่านะคะแต่ไม่ใช่กินทุเรียนกันไปเป็นลูกเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ได้นะคะอันนั้นก็จะอ้วนอีกเช่นกัน อ๋อที่สําคัญอีกอันนึงนะคะตัวเีตราไบโอฟอมบนาตัวนี้จะช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทํางานกับระบบประสาทนะคะแต่จะทําให้พอร่างกายเราเราผาผลาญไขมันเาผาผลาญพลังงานได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะเริ่มรู้สึกอาหารรู้สึกอยากรับประทานอาหารน้อยลงเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวต่อมานะคะตัวโครเมียมนะคะโครเมียมพิคอรินเนตนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายเราเนี่ยดึงน้ําตาลไปใช้ได้ดีขึ้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะ mm. จะสังเกตยังยไงว่าร่างกายเรามีการใช้เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานเปลี่ยนน้าตาลไปเป็นพลังงานได้มากและมากน้อยแค่ไหนลองสังเกตว่าถ้าเกิดจับตัวเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราตัวอุ่นๆลองสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยอ้วน ะะหรือคนไหนที่มีปัญหาว่าเราประทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนสักทีก็ไปจับตัวเขาตัวเขาจะอุ่นนะคะเพราะว่าร่างกายเขาจะมีการเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะ <S <S ดึงน้ำตาลนะในร่างกายไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะซึ่งตัวโครเมียมนะคะจะทําหน้าที่เดียวกันคือดึงน้ําตาลเข้าสู่กระแสะเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดึงพวกอคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทําให้ช่วยในการนะคะลด ลดน้ำหนักแล้วก็เผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะหมดแล้วนะคะดอกแล้วเบิร์นแล้วเผาผลาญเสร็จแล้วนะคะทํายังไงล่ะผอมและหุ่นดีแล้วแต่เหี่ยวมาเชียสวยไหมไม่สวยนะคะเนื้อเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นหลายหลายคนอาจจะเคยสังเกตถ้าเกิดใครลดน้าหนักอย่างเร็วๆเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องมันจะแฟบแล้วก็แฟบแบบเหี่ยวๆหรือว่าคนที่ท้องแล้วก็คลอดลูก พรโรคใหม่ๆเนื้อมันจะเหี่ยวๆไม่เด้งดึงไม่เต่งตึงเพราะว่าเราขาดนะคะกล้ามเนื้อพอชั้นใต้าจากชั้นขาดชั้นอยู่หนังเราเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันนะคะแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อถ้าเกิดใครมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนะคะผิวจะไม่ค่อยเหี่ยวแต่พอถ้ามีไขมันเยอะๆมากกว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะเราก็จะมีตัวสองตัวที่เข้ามาช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรานะคะก็คือตัวแอลคาไลนีนกับตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่ง สองตัวนี้จะทําหน้าที่ร่วมกันนะคะโดยที่แอลคาไนทเมืค่คะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเขาจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเอาไขมันเข้าไปสู่บ้านพลังงานนะคะไอ้หน้าตาอ้วนๆเรีๆ,ๆอันนี้นะคะจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในร่างกายเราหรือว่าเรียกว่าบ้านพลังงานนะคะเขาจะทําหน้าที่ในการเผาผลาญน,นะคะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแอลคาฮ์นีจับไขมันจากด้านนอกแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบ้านพลังงานนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้ร่างกายเราได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็จะไม่ล้านะคะไม่ปวดเมื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีพลังงานเราก็สามารถที่จะผอมแบบไม่เพียนะคะหลายหลายคนเคยจํากัดอาหารนะคะเคยลดน้ําหนักเร็วๆปรากฏว่าผอมสวยแต่เพียรวันๆไม่ค่อยอยากทําอะไรไม่มีแรงนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่มีพลังงานเอามาใช้นะคะแต่แอลคาไลนจะช่วยทําให้เรามีพลังงานด้วยผอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยิ่งรับประทานแอลคาไลนแล้วยิ่งออกกําลังกายร่วมด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อจะเฟร์มเร็วมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นว่าถ้าเกิดเริ่มทานตัว B ีใหม่ๆเนี่ยนะคะระบบกรารเผาผลาญการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของอุจจาระที่ออกมาเนี่ยจะนุ่มขึ้นเพราะว่าเขาช่วยในการขับของขับ,ขบพวกวของเสียในตัาไปจากร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สําคัญสําหรับตัวบิวก็คือตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนที่นะคะ อลอดน้ํานหนักเราเพลียนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่มีพลังงานนะคะไม่มีพลังงานออกมาช่วยนะคะเจ้าตัวแคลเซียมไพโรเวตเนี่ยนะคะเขาจะทําให้กระบวนการสลายกรูโคส,สเป็นพลังงานเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปสร้างนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ <S <S <ๆ>เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในระหว่างที่เราร้อมเนี่ยเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปด้วยพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องคอยให้นะคะสลายไขมันออกไปก่อนแล้วค่อยไปออกกําลังกายแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมานะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายนะคะ สร้างกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันกับที่เรานะคะเผาผลาญพวกไขมันและก็พวกคาร์โบไฮเดตต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะเขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทาน1 2ึ่งถึงสองแคปซูลหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมเกียเนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมันจับพวกคาร์โบไฮเดตถ้าเกิดเราปรับประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยแล้ว นะคะคาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะรับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วอีกตัวนึงก็คือทําไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยี่ห้อเขาเนี่ยทำให้รับประทานก่อนอาหารนะคะเพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทาให้รู้สึกอิ่มนะคะของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกันกัน พวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดนะคะเข้าไปช่วยทําให้สารอาหารที่เราดูดซ<น>ึมเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทําให้น้าตาลที่เราประทานเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาแต่คนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตัวแคลเซียมที่ขอโทษค่ะตัวโพมีียมที่ทําให้ร่างกายเราดูดซึมน้ําตาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดรับประทานหลังอาหารนานเกินไปนะคะลืม ทานอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเพิ่งจะนึกขึ้นได้มาทานแลยแล้วคนจะอาจจะรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะจะเกิดการหิวต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ําตาลเร็วเกินไปนะคะหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่มีอาหารแล้วน้าตาลก็ดูดซึมไปแล้วพอทานเจ้าตัวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกเหมือนกับหิวเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นหลับทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบรับประทานเลยจะได้ผลดีที่สุดนะคะหลยท่านถามว่า ทานมากกว่า2แคปซูลได้ไหมนะคะทานได้สําหรับคนที่มีน้ําหนักมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้ลองเริ่มรับประทานที่1-2แคปซูลก่อนแล้วดูว่าปวดหัวไหมนะคะเพราะว่าปวดหัวเนี่ยไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงจากยาแต่เป็นอาการข้างเคียงที่มาจากระดับน้ําตาลในร่างกายเราเปลี่ยนแปงลงเร็วเกินไปนะคะมีการเผาผัดแล้วก็ให้พลังงานความร้อนออกมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่คุ้นยังไม่ชินแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างกายเร็วๆก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีละ1คลนะคะค